เสียงจริงหูเคลือบทอง วีวิโอเลต โชว์ร้องสดสยบดราม่าร้องเพี้ยน
คมตาสักเท่าไหร Somebody who loves me right. You just understand my feeling.
ก้าวข้ามดราม่าด้วยความสง่างามสำหรับวีวิโอเลตวอเทียร์นักร้องสาวเสียงคุณภาพ ที่เพิ่งเผชิญกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง จากเหตุการณ์เสียงร้องเพี้ยนในพิธีเปิดการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา แม้เธอจะออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคจากการประสานงานด้านเสียงทำให้ลิปซิงค์ไม่ตรงกับปาก แต่ผลกระทบก็ยังถาโถมมาที่ตัวเธออย่างหนักในโลกออนไลน์ ล่าสุดวีก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง พร้อมโพสต์คลิปร้องสดแบบไร้การปรุงแต่งเพื่อยืนยันคุณภาพทางดนตรีของตนเองอย่างชัดเจน
Wanna be loved, wanna be seen. ใจของฉัน
โดยในแคปชั่นเธอเขียนอย่างตรงไปตรงมาว่าวีแข็งแกร่งกว่าที่วีคิดสำหรับใครที่ยังสงสัยหวังว่าคลิปพวกนี้จะพิสูจน์ได้นะคะร้องสดๆวันนั้นไม่นับจริงๆเพราะไม่ได้พยายามร้องกะเอาแค่ตรงปาก
I wanna kiss in the rain, get drunk on champagne with me, thousand miles, I catch a midnight train.
ซึ่งไม่เพียงสะท้อนพลังใจและความซื่อสัตย์ของเจ้าตัว แต่ยังแสดงให้เห็นว่าวีเลือกตอบเสียงวิจารณ์ด้วยความสามารถและผลงานมากกว่าคำพูดใดๆ แฟนเพลงและคนในวงการต่างเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม เพราะหลายคนรู้ดีว่าเส้นทางของวีไม่ได้ปูด้วยความง่ายตั้งแต่แรก โดยเธอเริ่มต้นจากเวที The Voice Thailand Season 2 ที่คลิปร้องเพลง Living on a Jet Plane กลายเป็นไวรัลก่อนก้าวเข้าสู่วงการการแสดงและโดดเด่นจากบทเจ๋ในภาพยนตร์ฟรีแลนซ์จนคว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากหลายสถาบัน ขณะเดียวกันเธอก็ไม่เคยทิ้งงานเพลง เริ่มบุกตลาดสากลด้วยซิงเกิล Drive และ Smoke ซึ่งประสบความสำเร็จจนขึ้นอันดับหนึ่งบน Apple Music Chart ถึง 8 ประเทศ ก่อนปล่อยอัลบั้ม Glitter and Smoke และ Your Girl พร้อมคว้ารางวัลศิลปินหญิงแห่งปี ประจำปี 2024 จาก The Guitar Mag Award ที่เธอยอมรับว่าเป็นรางวัลที่รอคอยมากว่า 10 ปี
ทุกคนครับ Best Female Artist of the Year.
แม้ความสำเร็จจะมากมาย แต่เมื่อกลางปีที่ผ่านมา เธอก็ได้ออกมาเปิดเผยเป็นครั้งแรก ว่าเธอกำลังต่อสู้กับอาการป่วยเส้นเสียงมานานกว่า 7-8 เดือนแล้ว ต้องเข้าพบแพทย์เฉพาะทางและนักบำบัดอย่างต่อเนื่อง จนบางครั้งก็รู้สึกท้อและกลัวว่าจะร้องเพลงไม่ได้อีก แต่เธอก็ยังคงเดินหน้าต่อ เพราะรู้ว่านี่คือสิ่งที่เธอรักที่สุด ทั้งหมดถูกร้อยเรียงและถ่ายทอดในคอนเสิร์ต So Very Dramatic Live in Theater เมื่อปลายกันยายน 2568 ซึ่งเต็มไปด้วยโปรดักชันแบบละครเวทีและเสียงร้องสดที่ทรงพลัง แม้เสียงจะยังไม่สมบูรณ์แบบเต็มร้อยก็ตาม ไฮไลท์คือช่วงที่เก้าจิรายุ แฟนหนุ่มขึ้นเวทีมาร้องคู่กับเธอ ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นจากแฟนคลับทั้งฮอลล์
อะไรไปมากกว่า ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุข
ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่เพียงเป็นโชว์ที่งดงาม แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ชัดเจนว่าวี วิโอเลต วอเทียร์ คือศิลปินที่สามารถสร้างสรรค์งานดนตรีด้วยความจริงใจ ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ที่แม้จะกำลังต่อสู้กับอาการป่วยก็ตาม และสำคัญที่สุดคือเธอไม่ยอมให้ความผิดพลาดเล็กๆ มาฉุดรั้งเส้นทางศิลปินที่เธอรักอย่างสุดหัวใจไปอย่างแน่นอน
อยากขอบคุณทุกๆคนมากๆที่รักเสียงของคนคนนี้ ฟังเพลงของคนคนนี้ มาดูคอนเสิร์ตของศิลปินคนนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ